ธรรมดา มีแข้งขวา
หน่อยครับ ออกมายังติดกันไม่ชัดเจนโอ้ยขึ้นแม่ครับมวยขึ้นบนนะฮะ นี่ลัดไหลนะครับพยายามที่จะขึ้นปั้มเอาคืนครับแบงค์ไทยนะฮะวัดกันที่ความสดของด้านขวาซ้ายมาขวาคืนไป ซ้ายเอาขวางหน้าครับตีครับอมตะตีได้ไหมครับโอ้ตีบริเวณ โอ้เล่นบริเวณสันหลังไปทีหนึ่งครับทางด้านของอมตะ ตีก้นซะเลยครับนี่ไปหันหลังกับด้านของแบงค์ไทยเอาโดนที เอาแต่ครับซ้ายหน้าครับ เริ่ม อาวุธได้เหมือนกันกับด้านของอมตะเนี่ยเอาแข้งขวาโดนหมัดซ้ายครับ โอ้โหดูขวาครับนี่หลุด เจอครับ ซ้าย เจอขวาของอมตะโอ้ซ้ายพอนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายนะฮะเหมือนกับผู้บรรยายบอกนะ นี่ใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบครับมวยคนละโอ้โหหมัดซ้ายครับ หน้าสะบัด ไปเหมือนกันกับรัฐของ อมตะเอาไปหลุดเอาแบงค์ไทย มันต้องกล้านะฮะ
ครับมีลูกหนักลูกลักไก่ครับ อาวุธแพรวๆเปลี่ยนเชิงจับยาก
โอ้โห นี่ครับหมัดซ้ายต่อยซ้ายดีครับแม่ไปชิดนะ
โอ้โห
แต่มันต้องต่อเนื่องกับรัฐของแบงค์ไทยนะเข้าไปงัดด้วยศอกเอาดู โอ้ เลือดเริ่มไหลเป็นทางออกมาเลยแล้ว ยกที่3แล้วท่านผู้ชมนะเริ่มเกิดแผลของอมตะแล้วเอางัดด้วยศอกอีกครับ ศอกโอ้ หล่นแล้วครับ
เอาละ โดนเบียด โอ้โห สุดเลยครับ
ยังสู้นะ
โอ้โห
ไม่ยังไหวบอกว่าไหวแล้วครับผู้ช่วย
ต้องต่อครับ
ชกต่อครับ
ไหลครับ
ครับเลือดไหลออกมาโอ้งัดอีกครับ
ยังสู้อยู่ครับ เพชรอยู่นะครับตอนนี้เอาละยังไงเพชรหยุดครับ
โอ้หยุดเลยครับ
จบครับ จบเลยครับ จบเลยครับ แบบนี้ก็ต้องจ่ายครับ
โอ้ถูกหวยเลยครับแบบนี้นะ